เนี่ยจริงๆอันนี้ถือว่าต้องห้ามเลยนะ เพราะว่าทั้งมันเอ่ยทั้งความอร่อยที่มันเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นเนี่ย ผมจะกินทั้งหมดสองชิ้นเลยนะครับ
น้ำขวดนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะครับผมตอนแรกผมนึกว่ามันอาจจะแบบหลักแบบเกือบเกือบเกือบร้อยอะไรเงี้ย ขวดเดียวสองร้อยสี่สิบนะผมผมก็เลยจะกินน้ำสองร้อยสี่สิบคู่กับอาหารเสริมนะครับ
โอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบสิบโมงแล้วนะครับเก้าโมงห้าสิบเอ็ดนาทีครับก็จริงๆผมตื่นตั้งแปดโมงแล้วนะเพราะวันนี้ว่าวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมผมมีเรียนตอนเช้านะครับนอนแบบไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่เลยนะเพราะเมื่อคืนนอนดึกมากนะหลายท่านดู vlog เมื่อวานนะครับก็จะผมรู้สึกว่าช่วงท้องตรงนี้มันมีแก๊สอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะแบบไม่ค่อยเป๊ะอะไรขนาดนั้นตอนเช้านะครับคือด้วยวันไหนที่เรานอนเต็มๆนอนหลายๆชั่วโมงนอนเต็มๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเออ fulfill ได้นะครับแล้วก็รู้สึกมันตรงนี้มัน ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันคือตรงนี้โอเคนะผมแต่ว่าตรงนี้มันก็คือเหมือนกับมีแก๊สอยู่ในท้องน้อยเลยอาจจะยังไม่เข้าห้องน้ำนะต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนะครับนี่นี่คือหุ่นของผมนะอ่ะยกได้แล้วนะครับพอเป็น weight นะแต่วันนี้วันนี้ไม่น่าจะมีเวลาเล่นนะก็เรามากินอาหารเสริมกันนะเฮ้ยเริ่มมันยังมันยังมันยังไม่ขนาดนั้นคือมันรู้สึกได้เฉยโปรตีนแน่นอนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยผมจะกินไข่เหมือนเดิมด้วยนะไข่ห้าฟองนะอ่าเป็น standard อยู่แล้วนะเพราะว่าผมเข้าใจง่ายอ่ะมัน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 คำนวณโปรตีนง่ายดีนะครับผมในความคิดผมนะก็เลยเลือกกินเป็นไข่นะ มันรู้สึกยังยังไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นะอาจจะกินในนี้เสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำนะผมเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวนะอุ้ยอุ้ยจุ่มลงไปข้างล่างพูดถึงเข้าห้องน้ำก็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 เริ่มอยากเข้าแล้วนะครับ เพราะจริงๆตื่นมามันคุณเข้าเลยนะครับผมตามตาม step ปกติอยู่แล้วนะแต่ว่ารีบแบบอาจารย์เนี่ยนู่นนี่นั่นนะ เยอะเอาเยอะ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 เข็มเข็ม โปรตีนสามสิบแปดกรัมนะ เรียบร้อยนะครับตอนนั้นเรามากินวิตามินกันนะครับโอเคนะครับผมไขมันดีนะ ปึ๊บ นูเทรียมนะมันมาแล้วมันมาแล้วคนต้องรีบไปเข้าห้องน้ำแล้วคืออาจจะเป็นเพราะว่ามันถูกเวลาที่เราเข้าบ่อยๆปกติอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงเวลานี้หรือเปล่านะเพราะว่าปกติช่วงเวลาผมจะรู้สึกปวดท้องผมก็จะแบบตื่นมาแล้วเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยนะ พอวันนี้ตื่นเช้าหน่อยเนี่ยมันพอมันถึงเวลานั้นก็แล้วโอ้รู้สึกอะไรเงี้ยรู้สึกอยากแบบอยากเข้าห้องน้ำโอเคนะทุกอย่างเรียบร้อยนะก็เข้าห้องน้ำก่อนแล้วครับแล้วไปหาอะไรกินนะครับเจอกันนะโอเคนะผมตอนนี้ประมาณบ่ายสามนะครับก็หลังจากเตรียมตัวนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จเรียบร้อยก็วันนี้จะมีการเปลี่ยนแผนการกินเล็กน้อยนะครับก็คือว่าผมจะมีข้างนอกนะครับก็อย่างที่เขามี concept ของเขานะครับผมก็คือว่าไม่ต้อง strict มากไม่ต้องอะไรมากแต่โค้ชผมกำกับนะครับว่าอย่าหลุดเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม cardio เยอะอะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายเยอะหน่อยนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับแต่ว่าผมมองว่านะครับการที่มีไลฟ์สไตล์ปกติได้นะครับแล้วก็หุ่นดีได้ด้วยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนต้องการอยู่แล้วนะครับผมหลายๆคนเนี่ยเช่นตัวผมเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือต้องเป็นการเลือกนะครับว่าให้คุณจะเอางานที่สร้างรายได้หรือว่าจะเอาเอาร่างกายที่แบบว่าให้สุขภาพดีอะไรเงี้ยคือสุขภาพจริงมันสำคัญมากนะเพียงแต่ว่าเราเราจะไม่ได้เห็นผลของมันหรอกนะครับผมเพราะว่าเราจะไปเห็นตอนมีปัญหาอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะครับผมไปเห็นตอนนั้นแล้วนะแต่ว่าตอนปกติอะไรพวกนี้มันก็ไม่เห็นอะไรนะครับผมคราวนี้เนี่ยเอ่อวันนี้เนี่ยผมก็จะไปกินข้างนอกนะผมจะเปลี่ยนไปกินตัวสาหร่ายเนี่ยตอนก่อนจะไปกินก่อนจะไปกินข้าวข้างนอกนะครับผมตอนนี้ก็จะหาอะไรกินแบบว่าเป็นโปรตีนลองลองไปก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมากินวิตามินก่อนนะครับโอเคนะครับเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับผมจะกินพวกโปรตีนอะไรไปก่อนนะครับเพื่อที่จะแบบข้างนอกผมจะได้ไม่ต้องแบบพกไปเยอะนะครับเอาพกไปเท่าที่จำเป็นก็พอนะครับผมเพราะวันนี้แบบน่าจะดึกอ่ะ <laughs> กินลงกินเหล้ากันเลยเท่นะครับก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยประมาณนี้นะครับผมมันก็ควรจะเหมือนจากการแบบผมมองว่าถ้าเกิดแบบพวกแบบอาหารเสริมอะไรมันดีจริงๆนะครับผมมันควรจะป้องกันอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับไม่งั้นจะกินทำไม <laughs> ไม่งั้นจะกินมันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องกินนะจริงไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราจำเป็นต้องแบบเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราเยอะอะไรเงี้ยจนเกินไปนะครับผมแบบว่าเอ้ยนั่นก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ดีนั่นก็อะไรก็ไม่อะไรเงี้ยก็ <laughs> จบนะผมไม่ต้องทำอะไรกันพอดีนะเพราะชีวิตที่มีความสุขเนี่ยก็คือชีวิตที่อยากทำแล้วก็ทำนะหรือว่าแบบเออบางคนอาจจะ based on อย่างที่เคยผมเคยพูดไปนะครับว่าแบบเออโอเคถ้าทำแล้วมันแบบทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับผมมีรายได้มากขึ้นอะไรก็ก็ทำจะเป็นการกินโปรตีนเพื่อที่จะเสริมนะครับผมมันไม่ได้ว่าเสริมมันเป็นมื้อปกติอยู่ผมอยู่แล้วเพียงแต่ผมย้ายจากตอนกลางคืนมาเป็นตอนนี้เลยนะกินตอนไหนไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้วนะครับผมสำหรับผมตอนนี้เนาะเพราะว่าผมคุยกับยักษ์ใหญ่นะครับผมของธุรกิจนี้ไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยเนียนกริบนะแล้วกินวิตามินเพิ่มเลยนะไม่มีการรีรออยู่แล้วนะ คือวันนี้ผมกินน้ำน้อยก็เลยแบบกินน้ำเยอะอ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวผมกันนะครับเดี๋ยวว่าออกไปข้างนอกแล้วนะครับก็โอเคนะครับผมตกลงแม่ผมออกไปข้างนอกแล้วก็ <laughs> ไม่ได้ซื้ออะไรให้ผมกินเลยนะครับผมว่าไม่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นมื้อเสริมอยู่แล้วนะครับผมว่านี้ผมกินหนักอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับก็เราใส่เสื้อผ้าก่อนนะครับคือจริงๆเสื้อตัวสีดำตัวนี้มันจะเป็นเสื้อที่ตัวค่อนข้างจะฟิตนิดนึงนะครับผมคือเหมือนกับว่าเอ่อตอนแต่ก่อนเนี่ยมันจะเข้ารูปของผมมากเลยนะครับแต่ว่าพออ้วนขึ้นอะไรขึ้นก็ใส่ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยครับอ่ะโอเคมันก็มีการเอ่อการล้างๆบ้าง <laughs> เหมือนกับตัวมันหนาขึ้นมันก็เลยล้างอะไรเงี้ยผมก็ไม่มั่นใจว่ามันว่าว่าว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันนะคือผมก็ลองลองใส่ตัวเล็กดูนะอีกประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยผมลองผมลองใส่กางเกงคือคือกางเกงตัวเนี้ยมันเอวสามหกเนี่ยมันก็เลยแบบดูมันกว้างอะไรเงี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมใส่สามสี่นะผมนี่ใส่ดูนะแต่คนแต่ต่อเซ็นเซอร์แล้วด้วยมันหลุดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าผมมาเปิดได้ดูมันค่อนข้างอนาจารนิดนึงแต่ว่าผมอยากให้เห็นความผอมไม่ใช่เรื่องเรื่องอะไม่ใช่แบบว่ามาแบบมาเปิดโชว์อะไรเงี้ย <laughs> คือพอมันสามหกปุ๊บเนี่ยมันก็เหลือนะเหลืออย่างเงี้ยนะมันเหลืออย่างเงี้ยเลยนะผมผมไม่รู้คุณเห็นไหมเนี่ยเหลืออย่างเงี้ยสามหกคือสามสี่มันก็จะมีการฟิตฟิตขึ้นมาหน่อยลองใส่เข็มขัดดีกว่าอยากลองใส่เข็มขัดดูความที่เข็มขัดเนี้ยมันมีรูแค่แบบว่าตรงถึงตรงเนี้ยแล้วผมตอนผมอ้วนนี่คือแบบมันมันมันใส่ไม่ได้แล้วนะการใส่เสื้อผ้าเก่าๆได้นี่ก็ถือว่าแบบเออมันเป็น achievement อย่างหนึ่งนะครับมันก็ใส่ได้นะเพียงแต่ว่ามันก็เออไม่ค่อยเหมาะกับกางเกงตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่าใส่ปุ๊บมันแต่มันก็แบบว่าเออความที่กางเกงมันตัวตัวใหญ่เงี้ยก็ไม่ค่อยเหมาะแต่ว่าผมผมลองแบบไม่ใส่อยู่แล้วผมลองไม่ใส่มันชิลเกินไปมันจะลดมันจะร่วงอยู่ตลอดเวลานะปึ๊บปึ๊บนี่เหมือนกับว่าเป็นเป็นคลิปแต่งตัววะ <laughs> ไม่ได้คลิปเกี่ยวกับความอ้วนนะคลิปแต่งตัวโอเคอย่างนี้น่าจะเรียบร้อยแล้ววันนี้ไม่ไม่มีเครื่องประดับอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาเรียกว่าไงผมมองไม่เห็นนะเพราะมันสีดำอยู่ข้างในนะปกติผมจะใส่นาฬิกาอะไรพวกนี้ไปด้วยนะแต่ว่าวันนี้มาชิวๆเดี๋ยวถ้าถามว่าทำไมผมต้องเอ้ยอากาศร้อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำไมต้องมาใส่แบบแขนยาวขายาวอย่างเงี้ยก็ความลับอย่างหนึ่งของผมคือว่านะครับถ้าเกิดออกไปข้างนอกแล้วเป็นการกินอะไรต่างๆที่เป็น outdoor อะไรเงี้ยนะครับก็ยุงจะได้ไม่กัด <laughs> คือถ้าเกิดผมใส่แขนสั้นมันมันมามันมาอะไรเงี้ยถึงจะจะเป็น rooftop บางทีอย่างเงี้ยมันก็มียุงอะไรเงี้ยนะครับผมคือถ้าที่ผมไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดมันสูงจริงๆเงี้ยก็ก็ไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ต้องการให้แบบว่าผิวมันโดนแดดไม่ต้องการให้อะไรมันโดน atmosphere ข้างๆเยอะนะก็เลยใส่เสื้อไอ้นี้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งผมก็จะออกมาจากข้างนอกเนี่ยช่วงตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับผม ตอนกลางวันตอนมีแดดอยู่อยู่ในห้างอยู่ในสำนักงานอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคนะประมาณประมาณนี้นะเห็นนะมันตรงนี้มันจะแบบมันจะค่อนข้างฟิตนิดนึงเพราะว่ามันใส่เข็มขัดอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่เป็นไรนะผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอข้างนอกนะครับผม
โอเคนะโอเคเราก็อยู่ร้านไหที่เราแล้วนะครับก็กินค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะครับคราวนี้เนี่ยผมจะสั่งแบบว่าค่อนข้างจะแกล้งโค้ชนิดนึงนะโค้ชผมยังไม่รู้นะผมจะสั่งอะไรก็บอกว่ากินแล้วดูดูหน่อยดูดูหน่อยอะไรมาเนี่ยก็ของเขาดีจริงเนี่ยเขามีบล็อกแป้งบล็อกไขมันอะไรอ่ะก็จะได้รู้วันนี้นี้แล้วมันจริงไหมขนาดไหนเพราะครั้งแรกเนี่ยผม safe นะครับผมครั้งเนี้ยไม่ safe นะครับผมอัดเต็มนะครับก็คือว่าอาจจะไม่ได้เต็มขนาดนั้นนะครับผมแต่แต่ว่ากินพวกแบบติดมันเนื้อติดมันอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็ขอให้ enjoy เลยนะครับเพราะว่าผมมองว่าไอ้ประเด็นสำคัญเนี่ยที่ผมว่าไปนะถ้าเกิดว่าซื้อราคาขนาดนั้นนะครับผมแล้วเราสามารถ กินอะไรเออได้บ้างหรืออะไรเงี้ยให้มันมีความสุขนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับโดยที่แบบว่าร่างกายมันแบบเออสามารถเผาผลาญได้ดีขึ้นกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้วเผาผลาญดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยมันก็มันก็โอเคนะครับผมแบบว่าแต่ว่าผมก็ไม่ไม่ได้เละทุกวันนะครับผมคือนานๆแบบทีอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะเป็น stack กันเลยนะครับก็คือว่ากินตรงนี้ใช่ไหมครับผมเป็น hot pot ใช่ไหมเป็นหมาล่านู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็กินเหล้าต่อนะครับผม ก็อาจจะกินเบียร์เฉยเพราะผมผมอะไม่ได้กินเหล้านานแล้วแล้วพอกินเหล้าเดี๋ยวเมาเละเทะนะครับก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมก็อ่าเราไม่เริ่มกินเลยนะครับก็เป็นตัวตัวนี้เนาะหลายคนเคยทราบกันอยู่แล้วนะครับผมกินสองเม็ดนะครับเพื่อดักแป้งดักไขมันอะไรของเขานะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ชีวิตอย่างที่เราใช้ไม่ได้เนี่ยผมก็ไม่ ไม่รู้จะซื้อแพงไปทำไมใช่ไหม เรียบร้อยนะเดี๋ยวก็รออาหารมาแล้วผมท้ายดูอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคนะครับเรามาคุยเรื่องอาหารกันนะครับผมอันนี้เนี่ยผมสั่งเป็นสองหม้อนะปกติแล้วผมสั่งสี่หม้อนะครับผมก็เป็นสี่ตัวนะแต่อันนี้ผมสั่งสองหม้อเพราะผมอยากกินน้ำเต็มๆนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อแกะนะครับผมเนื้อแกะก็จะมี signature พิเศษนะครับผมแต่ว่าคราวนี้มันก็จะเป็นเนื้อแดงล้วนอยู่แล้วนะครับผมมันมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวิตามินผักนู่นนี่นั่นนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวตัวเลือดนะครับผมก็ให้ธาตุต่างๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกินพวกนี้มันก็ถามว่าให้ครบไหมก็ยังขาดอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะจริงๆเราต้องกินในปริมาณที่เยอะนะครับมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำแบบเป็นสกัดมาอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้ตัวอันตรายเป็นเนื้อติดมันนะครับผมปกติแล้วเนี่ยเนื้อเนี่ยเขาเขาเรียกว่าไง <laughs> ก็จะแบบผมจะกินแบบว่าเป็นเนื้อแดงอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้อย่างที่ผมว่าไปผมใส่เต็มนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมูคุโรบุตะนะครับหมูคุโรบุตะเนี่ยมันช่วยที่ว่ามันไม่ได้เป็นมันเยอะขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นเนื้อแดงเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวก็มีตัวเส้นมีอะไรมาผมก็จะกินให้หมดเลยนะผมโค้ชผมขอโทษด้วยนะครับก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับผมที่เราต้องแต่โค้ชผมแต่ละคนเนี่ยเขาเขาก็พยายามให้ผมลดมากที่สุดที่จะเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยครับผมประมาณนี้เนาะ
เนี่ยจริงๆอันนี้ถือว่าต้องห้ามเลยนะเพราะว่าทั้งมันเอ่ยทั้งความอร่อยที่มันเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นเนี่ยค่อนข้างเวอร์มากแล้วมีนมไอ้นี่ผมจะกินทั้งหมดสองชิ้นเลยนะครับ <laughs> ล้อเล่นผมกินชิ้นเดียวครับชิ้นเดียวชิ้นเดียวจริงชิ้นเดียวเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันผมต้องโดดเชือกเยอะนะครับชิ้นเดียวพอไม่จิ้มด้วยนะผมชิ้นเดียวเพียวๆนะครับโอเคครับผมมันถึงเวลากินของต้องห้ามแล้วนะครับมันโถนะผม เฮ้ยมันโถเนี่ยจิ้มนมดีอ่ะจิ้มเนาะนะเออของเขาดีอะเขา โค้ชผมดูอยู่นะโค้ชผมดูอยู่นะของแบบตัวบล็อกตัวอะไรมันดีใช่ไหมได้เดี๋ยวรู้ก็ประมาณนั้นนะครับก็เป็นการกินทุกคนดูนะครับว่าผมไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเครียดจนเกินไปนะครับ จิ้มอย่างนี้เลยจิ้มอย่างนี้เลยอ่า เนี่ยปึ๊บต้องแบบนี้ ค่อยๆค่อยๆมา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  หวานจนขมอ่ะ ไม่กลัว ไม่กลัวนะ น้ำตาลล้วนนะไม่กลัว ไม่มีกลัวอยู่แล้วนะเยิ้มๆอย่างเงี้ยต้องกินกินเยิ้มๆอย่างเงี้ย อีกชิ้นนึงอ่ะอีกชิ้นเนาะ ผมเริ่มมีอาการมึนๆแล้วเจอน้ำน้ำน้ำตาลนี่ไม่ได้มึน คำสุดท้ายนะคำคำสุดท้ายนะคำสุดท้ายนะ คำสุดท้ายนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกินเหล้าต่อ
โอเคนะครับผมเราก็ไปอยู่ที่ดาดฟ้าเลสกายนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเป็นช่วง occasion พิเศษนะครับผมปึ๊บ อ่านี่นะครับผมก็ผมถามโค้ชหมดแล้วว่ากินได้กินด้วยกันได้ไหมนะครับไอยาไอยาไอยาถ่ายอันเนี้ยนะครับกับกับเบียร์นะครับผมก็เขาบอกกินได้นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ผสมกันตรงๆนะครับก็เป็นตัวนี้แหละทราบอยู่แล้วน้ำขวดนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะครับผมอควาแพนน่านะครับ สองร้อยสี่สิบตอนแรกผมนึกว่ามันอาจจะแบบหลักแบบเกือบเกือบเกือบร้อยอะไรเงี้ยขวดเดียวสองร้อยสี่สิบนะครับผมผมก็เลยจะกินน้ำสองร้อยสี่สิบคู่กับอาหารเสริมนะครับ <laughs> ก็ตัวนี้จะทำให้เราแบบว่าถ่ายง่ายเร็วอะไรเงี้ยตามสายเขาใส่อย่างนี้เลยนะปึ๊บน้ำน้ำขวดละสองร้อยสี่สิบนะ โคตรย้ำเลยว่าแม่งแพงจัด แล้วก็ ทีนี้เขาให้เขาให้ เขาเรียกว่าต้องต้องเช็คใช่ไหมไอเราคนคนนี้เลยนะ ไม่รู้ว่ามันละลายหมดละลายไม่หมดเลยยังไงนะเพราะว่าปกติแล้วมันควรจะแบบเขย่าให้มันแรงๆอะไรเงี้ย โอเคนะ โคตรแซ่บนะ เทแบบไม่ให้หลุดไม่ให้หลุดสักหยดเลยนะเพราะมัน เพราะมัน สองร้อยสี่สิบบาทครับเมื่อเรากินน้ำกันเสร็จอะไรเสร็จก็ผมคำนวณเป็นมิลลิลิตรให้ดีกว่า อันนี้ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะก็ ตกมิลลิลิตรละห้าสิบตังค์ครับ คือวันนี้เอาสุดแบบ เดี๋ยวไปมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีสามแล้วนะครับผมตีสองห้าสี่นะครับเรียกว่าค่อนข้างจะอัดเต็มเลยนะครับกินแบบว่าอย่างที่ท่านเห็นไปนะผมก็กินค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าก็ไม่ได้หลุดอะไรขนาดนั้นนะครับผมตอนผมไปกินไปกินเหล้าเนี่ยก็เออไม่ได้กินตัวเขาเรียกว่าไงตัวกับแกล้มเลยนะครับผมกินแค่เบียร์อย่างเดียวนะครับก็เรียกว่า safe มากๆแล้วนะครับผมแต่มีมีแบบว่าอยากกินตัวหมั่นโถเล็กๆน้อยๆนะครับผมประมาณชิ้นครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็แคลอรี่ก็ขึ้นมานะครับก็อันนี้เป็นหุ่นของผมนะครับผมวันที่เอ่อเท่าไหร่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับน่าจะวันที่สิบเก้าหรือยี่สิบแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับคือตอนนี้เนี่ยทุกๆอย่างนะครับผมมันน่าจะน่าจะซ่อมเสร็จหมดแล้วนะครับผมคือหมายความว่าตัวอกเอยก็เกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมตัว triceps นี่คือซ่อมเสร็จหมดแล้วนะครับก็พร้อมจะถูกทำลายอีกครั้งหนึ่งนะครับกังวลนิดนึงนะครับผมก็จากที่ผมไปเข้าน้ำมานะครับก็มันย่องบอกอย่างเงี้ย <laughs> มันมันย่องเลยนะผมก็แบบว่าผมก็ถ่ายผมถ่ายไปประมาณสี่รอบอะวันนี้รวมๆกันนะครับผมก็ค่อนข้างจะถือว่าเอออยู่ในเกณฑ์เยอะนะครับเพราะว่ากินเยอะนะกินอาหารที่มันเป็นแบบว่าอาหารปกตินะครับผมที่มันมีการย่อยปกติเยอะมันก็เลยออกมาเป็นกากเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็อ่ามากินตัวสุดท้ายกันนะครับเป็นตัวก่อนนอนนั่นเองนะครับผมก็เอ่อผมมีสิ่งที่จะ report ก็คือว่าตัวเวย์ผมเนี่ยกำลังจะหมดแล้วจริงๆอ่ะเซตหนึ่งใช่ไหมครับมันจะมีเวย์ทั้งหมดเนี่ยสามสิบเอ่อซองนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่เขาจะมีการซื้อเพิ่มนะครับผมว่าแบบเวย์ซื้อเพิ่มนะครับเพราะว่ากินเช้ากินเย็นอะไรประมาณนี้นะครับผมเพิ่มอีกชุดสองชุดอะไรเงี้ยนะครับ คือกินน้ำกันเละ <laughs> ยังเลอเป็นกลิ่นหมาล่าอยู่เลย มันแบบว่าโอ้มันเผากันเละเทะแต่ว่าก็ไม่รู้สึกแบบกินมาประมาณสักเท่าไหร่สี่ห้าชั่วโมงแล้วก็ ของที่อยู่ในท้องก็น่าจะหายหายไปบ้างแล้วนะครับผม <laughs> แต่ว่าก็ยังมีแบบรู้สึกเผ็ดๆอะไรอย่างนี้เรื่องปกตินะครับผมก็กล้ามเนื้อก็มีขึ้นมาบ้างนะครับก็ประมาณสักอีกสัก สามสี่ วันอะไรเงี้ยผมอาจจะต้องไปบริษัทเขานะครับลองไปชั่งดูอีกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เป็นการดูแลแบบว่าค่อนข้างจะใกล้ชิดมากๆเลยนะครับผมแบบกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยนะครับผมทุกอย่างผมนับอะไรหมดเลยนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีวินัยมากที่สุดนะครับถึงแม้ว่าจริงๆแล้วนะถ้าเกิดต้องการให้ result มาเร็วเนี่ยไม่ว่ากรณีไหนก็ตามเนี่ยมันควรจะออกกำลังกายนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยก็ออกกำลังกายอย่างที่ท่านเห็นไปนะครับถ้าท่านดู vlog ตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับผมหลายๆท่านที่ดูนะครับผมดูมาตลอดเนี่ยตั้งแต่ EP แรกนะผมกราบขอบคุณมากๆเลยนะเพราะว่าเออมันเป็นไลฟ์สไตล์ของผมนะครับผมมันไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าไงมันเป็นอะไรที่ผม appreciate มากๆเลยนะครับผมหลายท่านก็ติดตามอะไรเงี้ยลองดูอย่างเงี้ยนะครับผมก็ผมไม่ผมไม่ได้หวังว่าจะมีคนดูอะไรเยอะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ benefit เฉยๆนะครับผมแล้วก็อยากจะพิสูจน์ด้วยตัวตัวเองผมเองด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยลองนะครับผมไม่เคยขายตรงนะผมไม่เคยซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทขายตรงอะไรเลยอย่างเงี้ยนะผมก็โอเคนะครับในเมื่อมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยผมก็จะได้มี story มาเล่าให้ทุกท่านนะครับผมแล้วแล้วให้ทุกท่านเนี่ย acknowledge สิ่งที่ถูกต้องนะครับผมว่าสิ่งที่มันเป็นไปตามจริงนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับทุกท่านก็เห็นหมดเลยนะบอกว่ายังไงกินยังไงอยู่ยังไงอะไรเงี้ยนะครับผมเห็นแต่ว่าบางครั้งในตอนทำงานผมถ่ายทั้งวันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันนั่งอยู่อย่างเงี้ยนะเบื่อนะเบื่อตายเอางี้ดีกว่านะครับผมก็อาจจะแบบมีออกกำลังกายอะไรก็จะมีการพูดคุยต่างๆนานานะครับผมให้ความรู้ในการออกกำลังกายท่านนั้นๆเลยก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็เทคนิคที่ผมใช้นะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถ apply เข้ากับตัวเองได้นะครับผมถ้าเกิดทุกท่านจะไปลองอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่แบบว่าตัวร่างกายของแต่ละคนนะครับผมแล้วก็ความพร้อมมีวินัยอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผมเรื่องเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็คือไอ้เวลาเนี่ยถามว่าจริงๆถ้าเกิดคุณจะแพ็คทุกอย่างเข้าไปนะครับผมแบบว่าแพ็คทุกอย่างทำทุกอย่างทำนู่นทำนี่ด้วยแบบที่ผมเนี่ยผมมีงานอยู่หลักๆอยู่สองงานใช่ไหมครับผมงานอดิเรกหนึ่งงานนะครับเรียนด้วยนะครับผมลดน้ำหนักด้วยนะคุณคุณสภาพแล้วผมผมเอาเวลาไหนนอนนะเออยังดีนะที่ผมไม่ได้ตัดต่อเองเหมือนแต่ก่อนแล้วนะถ้าผมตัดต่อเองอะไรพวกนี้ก็จะลำบากนิดนึงนะคือมันจะมันจะไม่ได้นอนแล้วนะครับผมในจังหวะนั้นนะคือแบบว่าเป็นซอมบี้แล้วนะครับผมซึ่งการนอนก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับคุณกินดีคุณเล่นดีคุณทำทุกอย่างดีหมดแต่ว่านอนคุณนอนไม่ดีอะไรเงี้ยก็สร้างปัญหาเหมือนกันนะครับผมแล้วมันก็จะไม่ achieve goal ของคุณนั่นเองนะครับก็อันนี้เนี่ยเป็นผมยังพูดอะไรมากไม่ได้นะอย่างที่ผมว่ายังพูดอะไรมากไม่ได้เพราะผมยังไม่หล่อแต่ถ้าเกิดว่าผมเป็นแบบแบบเขาเรียกแบบเป็นซิกแพคออกมาเลยหล่อๆไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงแล้วนะครับผมคุณคุณเห็นไหมกี่โมงกี่โมงเนี่ยคุณคุณเห็นไหม <laughs> ตามงานอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ